โอเคนะครับ หัวข้อนี้เป็น หัวข้อ การแทรกสอดของแสงนะครับ ผ่านสลิตคู่นะครับ ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งนะครับในเรื่องของแสงนะครับ เป็นเชิงฟิสิกส์นะครับ เป็นสมบัติเชิงฟิสิกส์นะครับ ก็มีการแทรกสอดมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือว่าเมื่อแสงเนี่ยผ่านนะครับ หรือว่าแสงจากคลื่น2ขบวนนะครับ มาเจอกันนะครับ ตัวอย่างเช่น รูปนี้นะครับ แสงผ่านมานะครับคลื่นก็ <coughs> ผ่านมาผ่านช่องแคบคู่2อัน ไอช่องแคบคู่เนี่ยเราเรียกว่าสลิตคู่ จะประพฤติตัวเป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย2อันนะครับ เพราะมันผ่านออกมาก็ออก2รู ก็กลายเป็น S1 <coughs> ให้ตรงนี้เป็น S2 คลื่น2ขบวนนี้เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ก็เคลื่อนที่ออกไปเป็นวงนะครับ พอเคลื่อนที่ออกไปเนี่ยก็จะเกิดการเสริมกัน เกิดการหักล้างกัน เราเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นการแทรกสอดกัน นึกออกนะครับ ถ้าสันคลื่นมาเจอกับสันคลื่นเนี่ย มันก็จะเกิดกลายเป็นสันคลื่นที่ใหญ่ขึ้น เหมือนคลื่นน้ำทะเลนั่นเองนะครับ บริเวณที่มันเสริมกันเนี่ยนะครับ ถ้าแสงมันไปตกกระทบบนฉาก ก็จะเกิดเป็นแถบสว่างเกิดขึ้น นะครับ หรือถ้าเป็นบริเวณที่เป็นสันคลื่นมาเจอกับท้องคลื่น เวลามันมาเจอกันเนี่ย มันก็หักล้างกันนะครับ ก็เป็นเรียบๆ หรือว่าไม่มีแสง มันตรงบริเวณฉาก บริเวณที่คลื่นหักล้างกันเนี่ย เราเรียก <coughs> มันก็จะเกิดแถบมืดตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือภาพจริงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถบสว่างนะครับ โอเคนะครับ โดย รูปนี้ก็จะให้เห็นภาพที่ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็คลื่นเนี่ย อันนี้เป็นคลื่นน้ำนะครับ ก็เอาคลื่นน้ำเนี่ยมาวางนะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งกำเนิดคลื่น ช่องแคบคู่จะมี2อัน ตัวด้านนี้กับด้านนี้นั่นเอง นะครับ แสงคลื่นน้ำหรือว่าคลื่นเนี่ยผ่านช่องแคบคู่มันก็จะเกิดประพฤติตัวเป็น S1 แล้วก็ S2 เคลื่อนตัวออกไป นะครับ เคลื่อนตัวออกไป บริเวณที่เสริมกันก็เป็นบริเวณนี้ นะครับ บริเวณที่หักล้างกันก็จะเป็นแถบมืด ก็จะเกิดเป็นบริเวณที่ไม่มีคลื่นเกิดขึ้น เป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดู บริเวณนี้นะครับ เขียนไม่ได้นะครับ บริเวณที่คลื่นเสริมกันเนี่ยเราเรียกว่าเป็น A นะครับ antinode นะครับ หรือว่าบริเวณที่คลื่นเกิดการเสริมกัน บริเวณที่คลื่นเกิดการหักล้างกัน ตัวนี้เราเรียกแทนด้วยตัว N นะครับ หรือว่า node นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับโดย เวลาเรานับแถบเนี่ยตรงนี้แถบกึ่งกลางเนี่ยเราจะแทนด้วย A0 แถบถัดไปแถบนี้นะครับแถบสว่างถัดไปเราจะแทนด้วย A1 ไปเรื่อยๆ ขณะที่ n นะครับเป็นโหนดการเกิดการหักล้างกันเราจะแทนตัวนี้ด้วย n1 มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับก็เลยเป็นเลข1แล้วก็แถบมืดถัดไปเราจะแทนตัวนี้ด้วย n2 นะครับอันนี้ก็คือ ให้เราทราบไว้ว่าเราจะเรียกแถบมืดแถบสว่างอย่างไรเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณได้ โอเค นะครับการคำนวณหลักการคำนวณก็ง่ายๆนะครับบริเวณนี้บริเวณแหล่งกำเนิดคลื่น2อันก็เป็นบริเวณที่เป็นช่องแคบคู่ที่แสงออกมาให้เป็น S1 และก็ S2 ช่องแคบนี้อยู่ห่างกันเป็นระยะทาง d หรือความกว้างของช่องแคบนั่นเองนะครับเกิดแถบมืดแถบสว่างสลับกันไปแถบสว่างกลางเราแทนด้วย A0 นะครับแถบสว่างถัดไปเราแทนด้วย A1 แถบมืดแถบแรกนะครับอยู่ข้างแถบสว่างกลาง เราแทนด้วย N1 เราแทนด้วย N1 นะครับเพราะฉะนั้นสมการเนี่ยนะครับของแถบสว่างนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นแถบมืดแถบสว่างบนฉาก เพราะเราต้องใช้สมการแถบสว่างจะมีสมการของเขานะครับคือ d sin theta นะครับ theta เป็นมุมนะครับส่วนนี้นะครับดูรูปนี้เลยนะครับอันนี้แถบสว่างที่0กึ่งกลางแถบสว่างที่1แถบสว่างที่2แถบสว่างที่1ทำมุมเซตา กับแนวกึ่งกลางตัวนี้ก็คือมุมเซตา d คือระยะห่าง d sin เซตาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับมีค่าเท่ากับ n lambda n เป็นลำดับนะครับ n เนี่ยถ้าเป็นแถบสว่างเนี่ยเราเริ่มที่ n เท่ากับ0นะครับ n เท่ากับ0แล้วก็ n เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3ไปเรื่อยๆ n เท่ากับ0ก็คือแทนด้วยแถบ กึ่งกลาง n เท่ากับ1ตัวนี้เราแทนด้วย a1 แถบสว่างลำดับที่1ตรงนี้ n เท่ากับ2เราแทนด้วย a2 นะครับตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแทนค่าเนี่ยเราก็ต้องเช็คให้ได้ว่าแถบไหนเป็นแถบมืดแถบไหนเป็นแถบสว่างแล้ว ก็ลำดับที่เท่าไหร่ อย่างเช่นแถบมืดเนี่ยสมการเหมือนกัน d sin theta ก็จะมีค่าเท่ากับ n แทนที่จะเป็น n lambda ในข้อนี้จะกลายเป็น n ลบเศษ1ส่วน2คูณกับ lambda lambda คือความยาวคลื่น นะครับ lambda คือความยาวคลื่น นั่นเองนะครับโอเคอันนี้มาดูถึงตัวนี้นะครับ d sin เซตาเนี่ยมองกันชัดๆนะครับเซตาคือมุมนี้นะครับด้านนี้คือมุมฉาก sin เซตาเนี่ยก็คือด้านตรงข้ามด้านนี้ครับ x หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านนี้ให้เป็น L แต่ว่าเวลาเราคำนวณเนี่ยเราจะพบว่าค่า L เนี่ยมันฉากเนี่ยมันอยู่ยาวมากมันอยู่มากกว่าความห่างของ x เนี่ยมากๆนะครับคือฉากเนี่ยมันยาวมากพอมันยาวมากเกิดอะไรขึ้นก็เกิดจาก d กับ L เนี่ยมันจะมีค่าใกล้กันเพราะฉะนั้นเราก็เลยแทน L ตัวนี้ด้วยตัว d เพราะฉะนั้น sin เซตาเขียนใหม่ sin เซตาเขียนใหม่ก็จะกลายเป็นแทนที่จะเป็น x ส่วน L เราแทน L ด้วยตัว d ก็กลายเป็น x ส่วน d ตัวนี้นั่นเอง d ก็คือเป็นระยะทางระหว่างสลิตถึงฉากนั่นเองนะครับอันนี้ก็แทนค่าให้ถูกต้องนะครับดูว่าอะไรเป็นแถบมืดแถบสว่างอย่างไรนะครับโอเคลองดูโจทย์กัน ช่องแคบคู่ห่างกัน1ไมโครเมตรตัวนี้คือ <coughs> ระยะ d นะครับความกว้างของช่องแคบคู่มีค่าเท่ากับ1ไมโครเมตร <coughs> 1ไมโครเมตรก็คือ10ไมโครก็คือ10กำลังลบ6เมตรนะครับมีแสงความยาวคลื่นความยาวคลื่นคือตัวแลมดามีค่าเท่ากับ550นาโนเมตรนาโนก็คือคูณกับ10กำลังลบ9นะครับตัวนี้คือแลมดาเคลื่อนที่ผ่านในแนวตั้งฉากจงหามุม <coughs> หาเซตาครับที่แถบมืดแรกแถบมืดแรกเนี่ยเราแทน n เนี่ยมีค่าเท่ากับ1นะครับเบนออกจากแนวกลางเพราะฉะนั้นเซตาเป็นเท่าไหร่เมื่อ n เท่ากับ1เฉพาะแถบมืดเพราะฉะนั้นสมการของแถบมืดเนี่ยนักศึกษาควรที่จะต้องจำได้มีค่าเท่ากับ d sin เซตาจะมีค่าเท่ากับแถบมืดนะครับ n ลบเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับตัวแลมดาโจทย์ต้องการโจทย์ต้องการเซตาครับทราบทั้ง d ทั้ง n แล้วก็ทั้งแลมดานักศึกษาก็แทนค่า แทน d ด้วย10กำลังลบ6 sin เซตามีค่าเท่ากับ n ในที่นี้คือ1ลบเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับแลมดา 550 คูณ 10 กำลังลบ 9 ก็แก้สมการเพื่อที่จะหาตัวเซตา1ลบ1ส่วน2ตรงนี้ก็คือ1ลบไปครึ่งหนึ่งก็เหลือแค่ <coughs> 1ส่วน2เอา2ไปตัดกับ550 2 2 4 2 7 14 2 50มีค่าเท่ากับ275เพราะฉะนั้นไซน์เซตามีค่าเท่ากับ275คูณ10กำลังลบ9หารด้วย10กำลังลบ6ย้าย10กำลังลบ6ขึ้นไปตรงนี้นักศึกษาจะได้275คูณกับ10กำลังลบ9คูณอยู่กับ10กำลังลบ6ย้ายขึ้นไปเป็นบวก6ตรงนี้นักศึกษาจะได้275คูณอยู่กับ10กำลังลบ3หรือไซน์เซตามีค่าเท่ากับ10กำลังลบ3ก็ 0.275 เซตาตัวเดียวคือ arc sin 0.275 นักศึกษากดเครื่องคิดเลขก็จะได้ค่าประมาณ 15.96 องศานะครับก็มีค่าเท่ากับเท่านี้นั่นเองนะครับ ก็หลักในการทำโจทย์ก็ต้องดูว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็เลือกสมการให้ถูกต้องข้อนี้จุดที่ยากในเรื่องนี้ก็คือเช็คให้ได้ว่ามันเป็นแถบมืดแถบสว่างที่เท่าไหร่แล้วก็ใช้สมการใดนะครับ โอเค ดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ช่องแคบ2ช่องวางห่างกัน 0.3 มิลลิเมตรคือนี้คือระยะห่างระหว่างช่อง d มีค่าเท่ากับ 0.3 มิลลิเมตรคำว่ามิลลิเมตรก็คือ 0.3 คูณ 10 กำลังมิลลิคือ 10 กำลังลบ 3 เมตร วางห่างจากฉาก 1 เมตร ตัวนี้คือระยะ d มีค่าเท่ากับ 1 เมตรนะครับเมื่อฉายแสงซึ่งมีความยาวคลื่นคือตัวแลมดาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 600 นาโนเมตรคูณ 10 กำลังลบ 9 เมตรในแนวตั้งฉากกับช่องแคบทั้งสอง จงหาระยะห่างของแถบมืดแรกจากแนวกลาง คือแสงเนี่ย มันผ่านสลิตคู่ออกมาตรงนี้เป็นฉากก็จะเกิดแถบสว่าง แถบมืด นะครับ เดี๋ยวผมวาด เอาใหม่นะครับ เกิดแถบสว่าง เกิดแถบมืดนะครับเกิดแถบสว่างเกิดแถบมืด ตรงนี้เป็นแนวกึ่งกลาง สลับกันไปนะครับ โจทย์ถามว่าจงหาระยะห่างของแถบมืดแรกจากแนวกลาง หาระยะนี้ครับ แถบมืดแรกคือแถบนี้ จากแนวกึ่งกลางคือระยะ x ว่า x เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเรื่องของแถบมืด นักศึกษาเลือกสมการนะครับ ก็คือ d sin เซตามีค่าเท่ากับแถบมืดนะครับ n ลบเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับตัวแลมดาแถบมืดแรก n เท่ากับ1ครับ และโจทย์ต้องการตัว x นะครับ ข้อนี้เนื่องจาก ความกว้างนะครับ เนื่องจาก d เนี่ยนะครับเนื่องจาก l เนี่ย นะครับมันมากนะครับ ก็คือ l เนี่ยหรือว่าไม่ขอโทษนะครับ เนื่องจาก d เนี่ยมันมาก นะครับ ก็คือ 1 เมตร ขณะที่ d เนี่ย 0.3 นิดเดียวเองครับ ต่างกันนิดเดียว เพราะฉะนั้น sin เซตามันจะมีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วยตัว d ตัวนี้นั่นเอง นะครับ ตัวนี้คือมุมเซตาตัวนี้คือ x ตัวนี้คือตัว d นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ n ลบเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับตัวแลมดา d อันนี้แทนค่าหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะหาตัว x ออกมาให้ได้ d คือ 0.3 คูณ 10 กำลังลบ 3 มีค่าเท่ากับ x หาร d คือ 1 เท่ากับ n แถบมืดลำดับที่ 1 คือ 1 ลบเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับตัวแลมดา600 คูณ 10 กำลังลบ 9 โอเค ตรงนี้ก็จะได้ 1 ลบเศษ1ส่วน2เทอมนี้คือ 1 ลบไปครึ่งหนึ่งเหลือแค่ครึ่งนะครับ เศษ1ส่วน2เอาไปหารกับ 600 2 หาร 600 ตรงนี้ได้ 300 นักศึกษาจะได้ x มีค่าเท่ากับ 300 คูณ 10 กำลังลบ 9 และ 0.3 ตรงนี้จากคูณก็ย้ายมาเป็นหาร กลายเป็น 0.3 คูณ 10 กำลังลบ 3 มีค่าเท่ากับ 300 หาร 0.3 ถอยหลังไป 1 ตำแหน่งก็คือ 3,000 หาร 3 3,000 หาร 3 คือ 1,000 1,000 ก็คือ 10 กำลัง 3 คูณ 10 กำลังลบ 9 หารด้วย 10 กำลังลบ 3 ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 10กำลัง3คูณ 10กำลังลบ9ได้ 10กำลังลบ6หารด้วย 10กำลังลบ3ย้าย 10กำลังลบ3ขึ้นไปก็กลายเป็นบวก3เพราะฉะนั้น x ตัวเดียวเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 10กำลังลบ6คูณ 10กำลังบวก3เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ 10กำลังลบ3หรือว่า x เท่ากับ 10กำลังลบ3ก็คือมิลลิเมตร ก็ตอบเป็น1มิลลิเมตร เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การทำโจทย์นักศึกษาเช็คให้ถูกนะครับว่า สมการใดนะครับ และโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ ตรงนี้จุดที่ยากคือ sin เซตามีค่าเท่ากับ x ส่วน d นะครับจำสูตรเนี่ยไม่ยากแต่ว่านักศึกษาต้องใช้ความเข้าใจด้วยว่าทำไมมันมาเป็น x ส่วน d มันไม่ใช่ x ส่วน l นะครับ ลองเช็คดูนะครับ โอเค ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ให้พวกเรานะครับโชคดีนะครับ แล้วก็มีความสุขครับ โชคดีครับ